พรลูกหลาน ทั้งหลายที่อยู่กรุงเทพกรุงไทย มาดูนี่เนี่ยลูกหลานใครมาอยู่อยู่วัดอยู่วานี่นี่กินข้าววัดข้าววา
น้องอยู่ตันน้องตัน
พ่อแม่ไม่รู้ไปไหน พ่อแม่ก็หาไม่เจอ
น้องตันน้อง
พ่อก็อยู่ไหนก็ไม่รู้ แม่ก็อยู่ไหนไม่รู้
แม่ก็อยู่
เออ เออไอ้นี่ไอ้นี่กับพ่อไปไหนก็ไม่รู้
พ่อตายแล้ว
อันนี้กับนี่นี่ เออไม่มีคนมีพ่อมีแม่เลยนี่ นี่นี่อันนี้น้องอะไรนี่น้องปอน้องปอก็ไม่มีแม่ พ่อก็ไม่มี อยู่ไหนไม่เห็นมีพ่อมีแม่เลย
มีเขามีหมดทุกคน
เออ ไอเนี่ยโอไอไอช้างทองเอ้ยใช่ไม่ใช่อะไรลีโอลีโอก็ไม่มีแม่ พ่อก็ไม่มี
ไม่ต้องไปเชื่อ
เออมีแต่ลูกมีแต่ลูกกำพร้า ลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเหมือดเฮือนบ่มีมันอยู่ตึกสามสั้น <laughs> เออเฮือนบ่มีมันอยู่ตึกสามสั้นเดี๋ยวมันมีเฮือนพ่อแม่ยังเหมือด เอากินเร็วๆลูกกินเร็วๆกินเร็วๆกินเร็วๆจะได้ไปไปเก็บขยะเดี๋ยวจะได้เอาตังค์ให้
ข้าว
เร็ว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 เดี๋ยวหลวงตาจะไปแล้วนะหรือไม่ได้ตังค์ได้จะบอก
กับกับข้าวตัวไหนอะไปเลย
เนี่ย
มารับแค่วันเลย
ทีนี้ ทุ่งละทุ่งสองทุ่ง
เออเออกินเร็วๆจะเอาหลวงตาเอาบาตรมาเทด้วย เอาบาตรมาเทด้วยหลวงตา กับข้าวก็รีบกินเร็วๆกินเร็วๆอย่ากินช้าอย่ากินเล่น
ทีหลัง
กับข้าวเยอะแยะทำไมไม่แกะ
อย่า
กับข้าวเยอะแยะ ทำไมไม่แกะกับข้าวกันกินกันนะลูก
กินแบบนี้อร่อย
เออกินเด็ดพระกินเดนพระอร่อยเนาะ เออแบบไอ้แบบแบบบริโอหน่อยมันอร่อยหรอกลูก
ข้าวกับขนม
สามปีก็ไม่จบ
โอ้ยแม่
ไม่อร่อยหรอกอมไว้อย่างนั้นมันไม่โอ้ย เอาเอ้ยไม่มีแรงกินแล้วกูว่าอย่างไรได้เถอะดูมากินดิเปรี้ยวเอ้ยเปาไอ้ปอมากิน มันอมไว้มันไม่กิน
กินแต่พิจารณา
กินจะพิจารณาลูกอย่ามามองหลวงตาลูกเดี๋ยวหลวงตาเอาบาตรคว่ำใส่หัวด้วยนั่น <laughs> กินเร็วๆแล้วเก็บเก็บเอาแบ่งไว้หน่อยดิเอามันเยอะหรือเปล่าตัวเองเอาอะไรหรอ นั่นเด็กเทเข้าไปแล้วกับข้าวอยู่ไหน
เอา
เอากับข้าวตามไม่ได้
เอา
เออ
ไว้บ่
อะไรมากอะไรเยอะเกินไป เอาไปเถอะเอาไปเถอะ
เอาไว้บ้า
อะไร
ข้าวเอาไว้ไหม
เอาไว้ทำไมผมไม่เอา
อืมจะได้ยินเลยนะ
เอาแบ่งข้าวกับข้าวกันลูกแบ่งกับข้าวเอาไปให้หมดกับข้าวนะไปแบ่งคนอื่นด้วยในบ้านด้วย ใครอยากได้ก็ให้เขาไป อีปูอีปอหนึ่งไอปอก็ไปไปบ้านโคกสูง
เออปอไปล่องจูนี่ปอกลับ
เอาไปเอานี่ปอกลับเอากับข้าวไปแบ่งยายที่นู่น
อะไรอ่ะ
อาเมย่าเน่ะ เออ
มันมีปลา
โยอานาก็โยโตเลย มันเยอะเยอะขแมนบ้านได้นี่ก้นขแมนนี่
พูดได้อยู่แล้วอ่ะครับ
เออก้นขแมนตูด <laughs> มันลูกเขมรเนาะ
ปลากระป๋อง
เออไปเอาไปลูกเอาไป
น่ะเด็กว่ามัน ได้
เออ เอาไปเอาไปให้ปอไปด้วย ให้ปอไปให้ให้ให้
ก็อันนี้ของอาปอเอากลับบ้านนั่น
เอาเออปอให้ไปให้อันนี้ให้ปู่ให้ปู่ให้ย่า เออมิ้นแบ่งแบ่ง
พี่ปาเลือกให้พี่ปาใจดี
ยัดเข้าไปเร็วๆใครกินข้าวโอ้โหกินยิ่งกว่าไก่เคีย
บ้านเนี่ยมันหนัก
โอ้ตาย
เราจะเอา
ไอเลโอเนี่ยเลโอไปแย่งข้าวหมากินทำไมลูกถ้าอิ่มแล้วลุกเลย
ไอ้ไป
เอาเอาไปเลยเก็บออกเก็บออกเดี๋ยวมีเก็บออกจะได้เก็บสำรับ
เลย เดี๋ยวได้
เออน่ะให้ปอเก็บเข้าไปให้หมดลูกเก็บเข้าไปให้หมดใส่ถุงให้หมด อันนั้นเอายางรัดเข้าไป เนี่ยน้ำพริกอ่ะน้ำพริกอ่ะเอายางรัดลูกยางรัดยัดเข้าไปในถุง เก็บถุงเลโอเก็บถุงลุกขึ้นไปนั่งทำไมโว้ยอุ้มทิ้งเลยดีกว่ามั้งนี่ไม่ลุกสักที
เอาออกพี่บอกสิ อุ้ย
ไปไปเตะเข้าไป ฝามีก็ไม่ปิด กินแล้วก็ไม่ปิด
ไม่รู้ โอ้ นอ
วุ่นวายนั่นก็ยืนเป็นชั่วโมงยืนทำไม
มีถามว่าหนาวเหนียว
เฮ้ยมันเอาออกเองก็ได้ที่อื่นมีมันเอาออกเอง
นั่งลงอายุ
ไม่ต้องไปเทแต่นั่นเอามือหยิบเอาก็ได้
เออ อะไรตั้งเหรอใครกินอย่างเงี้ย
เออผมไม่ได้กิน ผมไม่ได้กินหรอกผมฉันเอา
โทวีแต่ อันเนี้ย
เก็บขวดน้ำบอกปอ เก็บขวดน้ำเอาฝามันปิดฝานู่น
ทำไมเด้
อย่าเช็ดอย่าเช็ดอย่า
ตีมัน
ยังไม่ได้ตีสามห่อ ดูแม่
เร็ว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 
งามอ่ะ
เอาไม่กวาดมากวาดปอ ไม่กวาดมากวาด เอาผ้าออกลูกเอาผ้าออกพอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาผ้าออกกวาดเร็วเร็วเร็วบาดบาดบาดโดนบาด เอากวาดไปลูกกวาดเลยลูก
โอเคครับ
กวาดเลยเออกวาดไปเลยกวาดเลยเกี้ยงกวาดเกี้ยงกวาดเบาๆค่อยๆลูก
ต้องการให้เป็น
เออกวาดไปนู่นไปไปมุมนู่นเลยนี่กวาดไปดีๆลูกกวาดให้สะอาดสะอาดเออเฮ้ยเก่ง คนไหนเก่งก็ได้ยี่สิบบาทคนไหนไม่กวาดไม่เกลี้ยงก็ได้บาทเดียว กวาดดีๆลูกกวาดไปข้างโน้นนู่นมุมนู่นนู่นมือให้ไหมหลวงตาชี้ไปนู่น กวาดค่อยๆค่อยๆกวาดไปดันไปนิดๆทีละนิดทีละหน่อย ดันไปดันไปดันไป เออกวาดไปดันไปข้างหน้าดันค่อยๆนะอันเห็นไหมดินเห็นดินไหมแดงๆนั่นกวาดไปด้วย กวาดไว้ลูกกวาดไว้เรื่อยๆเออกวาดไปกองไว้นู่น นั่นหลวงตาขู่แล้วหลวงตาขู่แล้ว
ว่า
มันไม่ใช่ชื่อดำชื่อตุบตุบ
มันยากแล้ว
กวาดไว้ลูกกวาดไปดันไป
อ่า มา
นู่นเอาที่ที่ตักขยะมาใส่ นั่นที่ตักขยะน่ะมาตักใส่เลย
มามา มามา บอกมันมา
กวาดได้ไหมที่ตักขยะไม่ค่อยสวยเลย
มาลงมา
เข้ากันแรงๆปึ๊ด เออ เออ เออเฮ้ยมันเก่งว่ะ มันเก่งมันเก่งว่ะ หมดไหมลูก อ้าวหลวงตาโอ้ มันไม่ต้องเอามันออกมาหรอก พอแล้วลูกเอาไปวางข้างนอก เออน่ะวางไว้น่ะเทไว้นั่นน่ะแล้วมากวาดตรงนี้เข้ามุมไป
อย่าอย่าอย่าพ่ออย่าพ่อนั่นนั่น พ่ออยู่ก่อนก่อนเดี๋ยว
กวาดนี่เข้ามุมไปหน่อย กลับไปขมุมเอาไม้กวาดตั้งขึ้นทีนี้ก็เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปอยากพาก่อน
เอาตั้งไม้กวาดไว้ เออไป ไปให้รองเท้าไป
เออรู้แล้วเดี๋ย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 วรู้แล้ว ไม้ก่อนผมไม่เอาไม้ไม่ได้ผมขยันตัวเล็ก อืม มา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 
ไปไปไป
มามามา
ไปไป
มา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  จับตัวเล็กมา จับตัวเล็กมา
ไหนตัวเล็กอยู่ไหน
เนี่ยสองตัวอยู่เลย อ่า
เอาให้แต่ให้ทีเดียวเดียวมันก็ไม่ได้กินแล้วเอาเร็วๆไกลๆขยายกว้างๆหน่อยดิเวียงให้ไก่ให้อะไรไม่มั่งไกลๆน่ะ
ไก่กินแล้วสามทุ่มแล้วขอสารนั่น
เออมันก็ไม่พอหรอกมันก็กินมันก็ขี้ออกเหมือนเดิม
โอ้ย
อย่าให้มาได้หมามันกัดไงเวียงไปไกลๆให้ไปไปกินนู่นล่อมันไปก่อน ไกลๆกลางทุ่งในป่านู่น เอาให้มันมากินกับหมาหมามันก็กัด
กัด
ไก่ดิ
กัน กันอยู่เรียนบ่กัดดอก
เออ ให้เร็วๆฟังให้เร็วๆแล้วค่อยรีบเดินไปให้ประตูนู้นมันเดี๋ยวตัวนี้มากินหมดแล้วก็เดินตามไปกินตัวนู้นดิไปให้ข้าวมันช้า ให้เร็วๆก็เดินไปไปให้ตัวนู้นแล้วก็ไปให้ตัวนู้นมันก็จบเกมแล้ว เนี่ยรอมันกินตัวนี้หมดถ้าพอกินนี่หมดมันก็วิ่งตามตัวหลวงตาไปนู่นอีกมันก็ไปกินอยู่นู่นต่ออีก เอายังไม่มองมันอีกไป
เออไปคิดว่า
ตัวนั้นก็ให้มันหน่อยๆก็ล็อกประตูนี้ไว้มันต้องให้มันเยอะ นั่นมันตามไปแล้วเห็นไหมนั่น
ข้อสารหน้าสามสี่ห้า
อุ้ยไม่ถึงง่ายหรอก ดูล้างเด็กล้างจานหน่อย ยังไงกัน <coughs> เอาใกล้เสร็จยังใกล้เสร็จยังเดี๋ยวไปเก็บขยะเก็บ
แม่น้องมึงไปเห็ดหยังเลยปิดแค่น้ำนี่เปิดแค่น้ำปิดแค่น้ำ
ใครใครใครไม่ได้ทำอะไร เสร็จยังลูกเก็บขึ้นเก็บขึ้น ไอ้แม็กแม็กไปเอาไม้กวาดมากวาดตรงนี้ออกนี่ดิ นั่นน่ะนู่นไม้กวาดเห็นไหมนู่น เร็วๆกวาดไปนู่น
นี่เอาใส่นี่นี่ มันเหม็น
ไม่ต้องใช้น้ำเยอะขนาดนั้นหรอกพอแล้วน้ำน่ะปิดได้แล้วเปลือง อุ้ย
เออ
ใส่น้ำทำไมเยอะจังพอพอปิด
บอกแล้ว
จับขึ้นไปเนี่ยจับขึ้นไปวางเออไอ้นั่นไอ้ไอ้ปอขึ้นไปวางลูก คว่ำคว่ำคว่ำค่อยๆ ช่วยกันเก็บขึ้นไปขึ้นไปแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วจะไม่เป็นล้างช้ายังอ่ะ ช่วยมาถึงยี่สิบใบเลย ล้างกันสี่ห้าคน แล้วคว่ำน้ำเททิ้งไปคว่ำกระมังไว้ มีเอาถังนี้ไปแล้วเก็บขยะใส่จะได้เสร็จเร็วๆจะได้ไปที่อื่นจะได้ไปแล้วไปเก็บขยะช่วยกันเร็วๆเนี่ยแล้วครูครูไปไหนอีกเอากระมังไปน่ะกระมังนั่นไปไปเก็บใส่กระมังแล้วก็หามไป ไม่คุมไม่เสร็จหรอกนี่ขยะนี่เก็บไปเลยนี่ เนี่ยขาวๆนี่เก็บเก็บ เก็บใส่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 กระมัง โน่นโน่นไปเก็บให้หมดลีโอเก็บขยะลูกที่แบบโรงเรียนเนี่ยขาวๆเนี่ย เก็บ เออนั่นน่ะเก็บเข้าไปให้เก็บงานในบนหัวนู่นเก็บขาวๆเนี่ยมันเป็นถุงพลาสติกอ่ะเออเก็บใส่ไปเร็วๆจะได้ไปเผา เก็บลูกเก็บ ไอ้แม็กเสร็จยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปมันกวาดไม่ได้มาดูไหม ไปกวาดอะไรอย่างนี้มันไม่ผ่านมาดูดิฝีมือมันกวาดอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่หรอก ตั้งสติกวาดกวาดอ่ะกวาดเออกวาดไป เออตั้งสติทำงาน อุ้ยกวาดไม่มีสติเลยมึงรีบไปไหนไม่ต้องมารีบกับเขาหรอกกวาดให้มันเกลี้ยง มันออกไปทุกเม็ดกวาดเบาๆฮะ กวาดไปให้หมดที่ละดำๆนั่นน่ะเออกวาดไล่ไป ไม่ต้องรีบหน้าที่คือกวาดอย่างเดียวไม่ต้องไปสนใจเขากวาดเบาๆไม่ต้องกด ไม่ต้องไปกดไม้กวาดลงหนัก เออ กวาดให้ดีนะเดี๋ยวลงตาไป เก็บให้หมดถุงขาวๆนะเก็บให้หมดลูก ถุงขาวๆ ถุงขาวๆเศษโคจงขยะเก็บให้หมดเลย อ่าเจริญพรขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้ก่อนนะสาธุสาธุฝากกดติดตามเฟซพระสิทธิพรพาทัวร์ด้วยนะ ใครได้ชมและติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย